เช็คลนกเนี้เปวเิดงดีแ่เพิ่งเห็นลูกเมีนีเนเกิดลานชากูุชามันนี้ย่อนลัง กายอต่ดด้อนขึ้นจับกรหน่อกนอยจับินได้เสิูร้านเเมือนัเป็นกระเป๋าเลยจับูได้แล้วก็ให้เด็กสุนะฮะ

คุณย่าไปพ่อยพอผูกให้ไวข้างโอ้ยไปชิบไปชิบพันคือว่าใบชิพันอะเ็บเลยาไม่มลูเออ่ด้่แหงเใหญ่เป็นแม่ประกาศมิคือย่าเือย่าเสกอขนมโอ้ยบอกแล้วยิ้มแน่เลยบอกกันสอปรดเออบ้ว อ้ยอันพอก็คือเพอนทุงเพ้นเฮืองนี่งุ้าวห่านี่มนอะย่างเงี้ยขึ้นทางมันไ่จรขึข่ากินกินข่อกินขวอบกินป่าข้าวอีกเข้าวกอ้ามาไปใเฮหัวปาน

วาดได้วาดน่เะเมื่อ,อไรเปิดเมื่อไปเถอะในๆคือดีพาแกมากินวันเกิดแซ่บะ ai nào? Để, nào, chơi, ai chơi bớt bỏ ai chơi, mi nước mi nước, để đây nè, ai chơi kinh đây nè chơi